เจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เนี่ยมันสามารถวิ่งบนผิวน้ำได้แบบชิลๆเลยครับทุกคน โดยเวลาที่มันได้รับบาดเจ็บเนี่ยไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ บาดแผลนั้นก็จะได้รับการฟื้นฟูให้หายได้ในเวลาอันรวดเร็วครับทุกคน ถ้าใครนึกไม่ออกลองจินตนาการถึง wolverine หรือว่าเดดพูลก็ได้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเรื่องมันสั้นนะครับสำหรับเรื่องมันสั้นในวันนี้นะครับทุกคนผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ที่มีพลังพิเศษมาบอกทุกคนครับต้องบอกเลยว่าความสามารถของพวกมันเนี่ยมันช่างน่าอัศจรรย์ไม่แพ้เหล่ายอดมนุษย์ในหนังเลยแหละครับผมมันจะมีสัตว์ชนิดใดบ้างแล้วก็มีความสามารถพิเศษแบบไหนบ้างเดี๋ยวมารับชมกันครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดินะครับสามารถกดติดตามได้ตอนนี้เลยทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่นั่นเองครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับสำหรับสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่มีพลังพิเศษที่ผมจะพาทุกคนไปรู้จักนะครับนั่นก็คือเหยี่ยวเพเรกรินนั่นเองครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าเสือชีต้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกด้วยความเร็วประมาณ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับซึ่งก็ถือว่าเร็วมากเลยนะทุกคนแต่สำหรับความเร็วการบินของเหยี่ยวเพเรกรินเนี่ยเรียกได้ว่าห่างชั้นจากเสือชีต้ามากๆครับผมเพราะว่าเหยี่ยวเพเรกรินเนี่ยสามารถบินได้ด้วยความเร็วถึง 390 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทุกคนถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับซึ่งความสามารถนี้เองแหละครับทำให้มันเนี่ยกลายเป็นนักล่าตามธรรมชาติที่น่ากลัวมากๆครับเพราะว่ามันสามารถที่จะบินโฉบเอาเหยื่อไปกินได้โดยที่เหยื่อยังไม่ทันรู้ตัวเลยนั่นเองครับผมนี่ก็เป็นเพียงแค่ความสามารถพิเศษของสัตว์ชนิดแรกเท่านั้นนะครับแต่แค่เรื่องความเร็วแค่นี้เนี่ยอาจจะยังไม่พิเศษพอใช่ไหมครับผมเดี๋ยวมาดูความสามารถของสัตว์ชนิดต่อไปครับที่ต้องบอกว่าเร็วระดับนินจาต้องเรียกพี่เลยนะครับผมสัตว์ที่ว่านั้นก็คือกิ้งก่าบาซิลิสนั่นเองครับทุกคนสำหรับใครที่เคยดูหนังจีนกำลังภายในนะครับอาจจะเคยเห็นจอมยุทธที่วิ่งบนน้ำได้มาบ้างแล้วนะครับแต่มันก็เป็นเพียงแค่ในหนังครับทุกคนเพราะว่าการวิ่งบนน้ำในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่สำหรับกิ้งก่าบาซิลิสที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับเจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เนี่ยมันสามารถวิ่งบนผิวน้ำได้แบบชิลๆเลยครับทุกคนเนื่องจากว่าเท้าของพวกมันเนี่ยนะครับสามารถที่จะกักเก็บฟองอากาศเอาไว้ได้นะครับผมบวกกับการซอยเท้าแบบเร็วยิกๆขั้นเทพของมันเนี่ยทำให้ผิวน้ำนั้นสามารถแบกรับน้ำหนักตัวของมันเอาไว้ได้ครับและก็ทำให้มันสามารถวิ่งบนน้ำได้เท่าที่มันยังมีแรงวิ่งอยู่นั่นเองครับผมต้องบอกว่านินจาเรียกพี่เลยนะเนี่ยทุกคนแต่สำหรับใครที่มองว่าความสามารถแค่นี้เนี่ยมันเด็กๆนะครับเดี๋ยวมาดูความสามารถของสัตว์ชนิดต่อไปครับผมซึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีพลังพิเศษชนิดต่อไปที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับมันมีชื่อว่าพานาเรียครับผมพานาเรียเนี่ยมันคือหนอนตัวแบนชนิดหนึ่งนะครับที่มีความสามารถใกล้เคียงกับความเป็นอมตะมากๆครับเพราะว่าถ้าหากมีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันแหว่งออกไปเนี่ยมันก็จะสามารถงอกกลับขึ้นมาใหม่ได้ครับทุกคนและยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยตัดพานาเรียออกเป็นชิ้นๆชิ้นๆนะครับแต่ละชิ้นส่วนที่เราตัดออกไปนั้นเนี่ยก็จะสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นหนอนตัวใหม่ได้แถมยังมีความทรงจำของหนอนตัวเดิมติดมาด้วยนะครับผมซึ่งเหมือนกับว่ามันสามารถโคลนนิ่งตัวเองได้ยังไงอย่างนั้นเลยครับโอ้โหนี่โหดมากเลยนะทุกคนนะ แต่ยังไม่หมดครับทุกคน เพราะว่ายังเหลือสิ่งมีชีวิตที่มีพลังพิเศษอีกหลายตัวนะครับที่ผมคัดเลือกมาให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้ ซึ่งสัตว์ที่มีพลังพิเศษชนิดต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือวาฬสเปิร์มนั่นเองครับสำหรับปลาทั่วๆไปเนี่ยทุกคน การดำน้ำเป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพวกมันเนี่ยมีเหงือกในการหายใจใต้น้ำครับผม แต่ไม่ใช่สำหรับวาฬสเปิร์มนะครับทุกคน เพราะว่าวาฬสเปิร์มเนี่ยมันหายใจด้วยปอดคล้ายๆกับคนเลยครับแต่ว่าวาฬสเปิร์มเนี่ยมันมีระบบหายใจที่สุดยอดมากๆครับ เพราะว่ามันสามารถดำน้ำได้ลึกมากๆ และก็รับมือกับความดันน้ำมหาศาลได้เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าวาฬสเปิร์มนั้นนะครับ มันมีระบบการไหลเวียนโลหิตที่สามารถกักเก็บออกซิเจนไว้ในเซลล์เม็ดเลือดแดงได้มากกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆครับทุกคน โดยขณะที่มันอยู่ใต้น้ำเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจมันเนี่ยจะลดต่ำลง แล้วก็การไหลเวียนโลหิตของมันเนี่ยจะจำกัดจนแทบจะหยุดลงในบางพื้นที่ของร่างกายของมันเลยนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราเคลื่อนไหวอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีการไหลเวียนโลหิตไปยังร่างกายส่วนนั้น เพื่อที่จะส่งออกซิเจนให้กับกล้ามเนื้อนั่นเองครับผมแต่สำหรับวาฬสเปิร์มเนี่ยมันจะมีการกักเก็บออกซิเจนเอาไว้ในกล้ามเนื้อของมันครับซึ่งก็จะช่วยลดการสูญเสียออกซิเจนของมันไปได้เยอะมากเลยนะทุกคนทำให้มันเนี่ยสามารถกลั้นหายใจอยู่ใต้น้ำได้นานมากกว่า 90 นาทีโดยที่ไม่ต้องขึ้นมาหายใจเลยครับทุกคน ถ้าหากเพื่อนๆมีความสามารถนี้เนี่ยจะเอาไปใช้ทำอะไรครับลองคอมเมนต์ดูนะครับผมแต่ยังไม่หมดเท่านี้ครับทุกคนสำหรับสิ่งมีชีวิตที่มีพลังพิเศษชนิดต่อไปนี้นะครับนั่นก็คือแมลงตดนั่นเองครับผมซึ่งแมลงตดนั้นนะครับมันมีความสามารถพิเศษในการป้องกันตัวเองที่ไม่เหมือนใครครับเพราะเมื่อมีอันตรายจากนักล่าที่เข้ามาใกล้มันเนี่ยทุกคนมันจะปล่อยสารพิษชนิดหนึ่งออกมาทางก้นของมันครับซึ่งสารพิษที่มันปล่อยออกมาเนี่ยจะส่งผลกระทบที่รุนแรงเหมือนกับโดนน้ำร้อนลวกแถมยังกัดกร่อนผิวหนังได้อีกด้วยนะครับทุกคนที่มันเป็นเช่นนี้นะครับเพราะว่าแมลงตดเนี่ยสามารถผลิตสารเคมี2ชนิดออกมาจากท้องของมันได้ครับและเมื่อสารเคมี2ชนิดนี้ผสมกันในขณะที่มันกำลังเปิดช่องท้องออกมันก็จะเกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงครับทุกคนจนทำให้นักล่าเนี่ยตกใจแล้วก็ต้องปวดแสบปวดร้อนจนหนีไปเลยนั่นเองครับผมถือว่าเป็นความสามารถที่แปลกเอาเรื่องเลยนะครับแต่ก็ยังไม่หมดครับผมสำหรับสิ่งมีชีวิตที่มีพลังพิเศษชนิดต่อไปที่ผมจะพาทุกคนไปรู้จักนี้นะครับมันคือผึ้งบับเบิลบีครับผมสำหรับผึ้งบับเบิลบีเนี่ยนะครับมันมีความสามารถเฉพาะตัวอย่างหนึ่งครับทุกคนนั่นก็คือพวกมันเนี่ยสามารถที่จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาระหว่างที่มันกระพือปีกได้ด้วยนะครับโดยผลวิจัยจากนิตยสารวิทยาศาสตร์เนี่ยระบุว่าทุกๆ ครั้งที่พวกมันบินไปเกาะดอกไม้เนี่ยกระแสไฟฟ้าที่ถูกผลิตขึ้นในระหว่างที่พวกมันบินอยู่เนี่ยนะครับจะถูกปล่อยไปยังดอกไม้ที่พวกมันกำลังเก็บน้ำหวานด้วยครับผมพอผึ้งตัวใหม่บินเข้ามาใกล้ดอกไม้ดอกเดิมนะครับก็จะทำให้พวกมันเนี่ยสามารถรับรู้ได้ครับว่าดอกไม้ดอกนี้เนี่ยมีผึ้งตัวอื่นได้เก็บน้ำหวานไปแล้วนั่นเองครับผมทำให้พวกมันเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็สามารถบินย้ายไปยังดอกไม้ดอกอื่นได้ทันทีเลยนั่นเองครับ เอาละครับมาถึงสิ่งมีชีวิตที่มีพลังพิเศษชนิดต่อไปครับผมสำหรับนกตัวนี้นะครับมันมีชื่อว่า Lyre Bird ครับซึ่งนกตัวนี้นะครับมันมีความสามารถพิเศษในการเลียนแบบเสียงได้ทุกชนิดครับทุกคนนกชนิดนี้เนี่ยมันเป็นนกจากประเทศออสเตรเลียนะครับพวกมันเนี่ยมีความสามารถในการเลียนแบบเสียงที่มหัศจรรย์มากๆไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องยนต์เสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียงธรรมชาติฟ้าร้องฟ้าผ่าเสียงน้ำเสียงของสัตว์ชนิดอื่นๆหรือแม้กระทั่งเสียงของมนุษย์เราเนี่ยทุกคนนกชนิดนี้ก็สามารถเลียนแบบได้อย่างสบายๆครับไม่ใช่เลียนแบบได้แค่คล้ายๆนะแต่กลับเลียนแบบได้เหมือนเป๊ะเลยแหละครับผมถือว่ามหัศจรรย์มากๆเลยแหละครับไม่เชื่อลองฟังดูครับทุกคน เอาละครับมาถึงสัตว์ที่มีพลังพิเศษชนิดสุดท้ายที่ผมรวบรวมมาให้ฟังในวันนี้นะครับต้องเรียกว่าเป็นม้ามืดเลยทุกคนนั่นก็คือตัวสล็อตนั่นเองครับผมที่ทุกคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับความเชื่องช้าดูไม่มีอะไรของมันนะครับแต่ว่ามันมีความสามารถพิเศษที่สุดยอดมากๆติดตัวมาตั้งแต่เกิดซ่อนอยู่ครับนั่นก็คือความสามารถในการฟื้นฟูบาดแผลอันรวดเร็วของมันครับผมโดยเวลาที่มันได้รับบาดเจ็บเนี่ยไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะครับหากไม่ทำให้มันถึงตายในทันทีเนี่ยบาดแผลนั้นก็จะได้รับการฟื้นฟูให้หายได้ในเวลาอันรวดเร็วครับทุกคนถ้าใครนึกไม่ออกลองจินตนาการถึง wolverine หรือว่าเดดพูลก็ได้ครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เร็วเหมือนกับในหนังก็ตามแต่มันก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับซึ่งความสามารถนี้เองแหละครับผมทำให้ตัวสล็อตเนี่ยมีอายุที่ยืนยาวมากๆเลยนั่นเองครับซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดของสัตว์ที่มีพลังพิเศษที่ผมได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากได้พลังพิเศษของสัตว์ชนิดไหนบ้างแล้วถ้าหากมีพลังพิเศษแบบนั้นจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรลองคอมเมนต์ดูนะครับผมถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับซึ่งถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย